ที่ลืม เอาใหม่สรุป
พี่ปองครับถ้าเราสมัครฟิตเนสไปแล้วแล้วเราออกกำลังกายไม่เป็นอะพี่เราต้องทำไงอ่ะ
ถ้าสมัครฟิตเนสไปแล้วเหรอแล้วออกกำลังกายไม่เป็นเหรอ อย่างแรกเลยก็คือเราต้องดูก่อนว่า วันเนี้ยตอนเนี้ยเรามีเป้าหมายของเรายังไงบ้าง ย้อนกลับเมื่อกี้นิดนึงเนาะเอาใหม่นะ สมัครฟิตเนสแล้วมาฟิตเนสแล้วแต่ออกกำลังกายไม่เป็นต้องทำยังไง ต้องรู้เป้าหมายก่อน เป้าหมายว่าเราจะออกกำลังกายแบบไหนมีเป้าหมายยังไงอยากจะเพิ่มน้ำหนัก ลดไขมันเพิ่มกล้ามเนื้อหรือว่าชอบออกกำลังกายแนวไหนอันเนี้ยเราต้องรู้ตัวเองก่อนครับ
เออแล้วถ้าเรารู้เป้าหมายแล้วอะพี่แล้วเราออกกำลังกายหรือใช้อุปกรณ์ไม่เป็นเราต้องทำไง
ถ้าใช้อุปกรณ์ไม่เป็นมาฟิตเนสแล้วรู้เป้าหมายแล้วก็ต้องหาเพื่อน มาเล่นฟิตเนสด้วยเพราะการที่เราหาเพื่อนมาเล่นฟิตเนสด้วยเนี่ย จะทำให้เขาเรียกว่าจะทำให้เรามีแรง push หรือว่ามีแรงผลักดันมากขึ้น แต่เพื่อนคนนั้นเนี่ยก็จะต้องใช้อุปกรณ์เป็นด้วยนะเว้ยเพราะการที่เพื่อนใช้อุปกรณ์เป็นเนี่ยเขาจะสอนเราได้
แล้วถ้าสมมติเราไม่มีเพื่อนอะพี่แบบมาเดี่ยวๆเลย
ถ้าไม่มีเพื่อนมาเดี่ยวๆเลยใช่ไหม ถามเทรนเนอร์ ถามเทรนเนอร์ต้องบอกก่อนว่าอย่ากลัวที่จะถามเทรนเนอร์ฟิตเนสที่ดีนะครับเราจะต้องมี เทรนเนอร์คอยบริการให้อยู่แล้ว ใช่ไหมพอมีเทรนเนอร์บริการให้เนี่ยไม่อยากให้เรากลัวที่จะ ไปถามเทรนเนอร์เพราะเทรนเนอร์เนี่ยเขามีความรู้ในเรื่องของการใช้อุปกรณ์มีเรื่องความรู้ในเรื่องของการออกกำลังกายถ้าเกิดว่าเรากลัวเราไม่กล้าที่จะถามอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราไม่สามารถจะเริ่มต้นได้เพราะฉะนั้นอย่ากลัวนะครับอย่ากลัวที่จะถามเทรนเนอร์ในฟิตเนสถามได้เลย ที่ลืม เอาใหม่สรุป <laughs> โอเคพี่จะกลับมาสรุปแล้วนะ สรุปง่ายๆก็คืออย่างแรกถ้าสมัครฟิตเนสไปแล้วเนี่ยเอาใหม่3 2 1สรุปง่ายๆก็คือถ้าสมัครฟิตเนสไปแล้วแต่ว่าไม่รู้จะทำยังไงใช่ไหมใช้อุปกรณ์ไม่เป็น เดินเข้าไปในฟิตเนสเนี่ยต้องรู้ก่อนนะครับรู้ก่อนว่าตัวเองมีเป้าหมายในการจะออกกำลังกายยังไงนะครับหรือว่าชอบออกกำลังกายแบบไหน อย่างที่สองหาเพื่อนหรือชวนเพื่อนที่เขาใช้อุปกรณ์เป็นเนี่ยมาเล่นมาออกกำลังกายกับเรานะครับอีกอย่างหนึ่งนะขอเพิ่มเติมนิดนึงหรือว่าจะหาเพื่อนในฟิตเนสเลยก็ได้ ในฟิตเนสเนี่ยมันมีคนออกกำลังกายอยู่แล้วเราก็ไปคุยกับเขาไปสอบถามเขาได้ให้เขาช่วยสอนเราได้นะครับแต่ถ้าไม่มีเพื่อนเลยนะครับอย่ากลัวที่จะถามเทรนเนอร์เทรนเนอร์เนี่ยจะเป็นคนที่ให้คำตอบเราได้สอนเราใช้อุปกรณ์ได้สอนเราออกกำลังกายได้นะครับเอา3อย่างนี้เป็นหลักก่อนนะครับถ้าว่าจะเริ่มต้นแล้วแต่ไม่รู้จะทำยังไงนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับแล้วก็เพื่อเป้าหมายที่ไปได้ถูกทางและถูกต้อง เท่านี้แหละครับ
กล้องนี้ยังไม่ปิดเลย